อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ผมพาให้นั้นนะก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวง
ดร.พิรมจีนธดาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีบุญทิพย์แก้วเนื้ออ่อนนางรัชดาบุญสิทธิ์รองผู้อำนวยการบุคลากรสำนักงานผู้บริหารสถานศึกษาและครูโรงเรียนในสังกัดจัดคาราวานน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นนำไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียงโดยได้รับความอนุเคราะห์จากหลายภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลขอขอบคุณทุกน้ำใจที่สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนในการฟันฝ่าวิกฤตอุทกภัย